คนเข้มว่าไงครับ
ไปดูกันหน่อย วันนี้ขอนำเสนอคนนี้ครับบรินเนอร์เอลิเก้
วินเนอร์เอลิเก้นี่มาจากอุบล UMT นะครับมาแทนวิกเตอร์กาโดโซ ผมเสียดายแทนวิกเตอร์กาโดโซนะถ้าเขาตัดสินใจยอมลดค่าเหนื่อย
ได้อยู่ต่อ
แล้วอยู่ต่อเขาก็จะเป็นแชมป์ไทยลีกนะ
โอ้โหใช่
ถูกป่ะเพราะว่าผมว่าคุณภาพของวิกเตอร์กาโดโซดีกว่าบินเนอร์
ถูกต้อง ดีกว่าบรินเนอร์ใช่
จริงๆด้วยความเป็นภาวะผู้นำด้วยความเป็นอะไรแต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะก็ไม่ต่อสัญญาแล้วก็เลือกที่จะ
แต่ อืม
ขอก็ค่าเหนื่อยก็ประมาณนั้นแหละล้านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ขอแบบหนักๆไปเลยซึ่งในมุมมองเชียงรายเขาจ่ายไม่ไหว
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ก็ต้องขยับการอายุไปก็ได้ฉันก็ไปหาตัวใหม่มาแทนที่มันค่าเหนื่อยถูกกว่า
แล้วบินเนอร์เนี่ย พอเข้ามาเนี่ยผมเห็นได้ชัดเลยลูกกลางอากาศดีแล้วก็สามารถสั่งการผู้เล่นในสนามได้นะครับก็ต้องดูว่าบินเนอร์เนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืม
เชียงรายเนี่ยเปลี่ยนหลังตัวหลักที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ย
อืม
ทุกปีนะเอเวอร์ตันมาวิกเตอร์วิกเตอร์มาบินเนอร์
ผม จริงๆก็ไม่อยากเปลี่ยนหรอก
นะ
แต่ว่าแพง
นักเตะมัน up ค่าตัวขึ้นไป
ใช่ใช่อย่างเอเวอร์ตันมาก็ตอนที่ออกไปก็แบบล้านกว่าบาทมั้ง
อืม
แต่ปีนั้นช่วงเชียงรายยังรวยอยู่ไง
ใช่
ล้านกว่าบาทบิน เอเวอร์ตันไปแบงคอกก็รับอยู่ล้านกว่าบาทเหมือนกัน
อ่าใช่
แล้วก็ได้วิกเตอร์กาโดโซมาก็ล้านหนึ่งเหมือนกันตัวไอ้นี่เคตันซินวาก็ล้านหนึ่ง2
วิกเตอร์ ต้องรอดูบินเนอร์
ล้านนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็ไม่ไหวอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเชียงรายเนี่ยจะเสริมนักเตะคนไหนมาบ้าง
ครับ
ถ้าเล่นใน ACL ผมว่า ต่างชาติที่จะแบกทีมอ่ะยังไม่ดีพอนะ
ใช่
ทั้งบิลทั้งวิลเลียม